เคลียร์ไม่เคยรักพี่ แล้วเคลียร์ก็เกลียดผู้ชายอ่อนแอแบบพี่ เคลียร์เกลียดพี่ ได้ยินไหมคะ สิ่งที่เราสองคนควรทำคือทดแทนบุญคุณของคุณลำพร ทำให้คุณลำพรมีความสุข ไม่ใช่มาทำเรื่องเร็วๆแบบนี้
พี่รู้ พี่รู้ว่าคุณลำพรมีบุญคุณกับพี่ แล้วก็ครอบครัวมากขนาดไหน พี่ถึงใช้ตัวทดแทนแล้วไง แต่หัวใจของพี่ ความรู้สึกของพี่ มันยังคงเป็นของพี่ ไม่มีใครบังคับให้คิดอะไรอย่างที่ใครต้องการได้ หัวใจของพี่ เป็นอิสระที่จะรักใครก็ได้
ไม่จริงหรอกค่ะพี่ชา ทั้งตัวแล้วก็หัวใจ มันถูกปิดตั้งแต่วันที่เรายื่นมือไปรับบุญคุณคนอื่นแล้วค่ะ เป็นหนี้สินน้ำมันชดใช้ แต่เป็นหนี้บุญคุณทดแทนให้ตายยังไงก็ไม่มีวันหมดค่ะ พี่ชาควรจะดีใจนะคะ ที่ต่อไปในชีวิตของพี่จะมีคุณลำพรคอยดูแล พี่จะได้ไม่ต้องอดอีก เพราะว่าคุณลำพรพร้อมที่จะหาให้พี่ทุกอย่างที่พี่ต้องการ พี่ควรจะมีความสุข
ใช่ ชีวิตพี่ควรจะมีความสุข ไม่ต้องเจ็บปวด ถ้าเกิดไม่รักเคียจนแทบจะเป็นบ้าแบบนี้
พี่ชายอย่าพูดคำนี้อีกนะคะ
นี่ พี่ต้องพูด เพราะที่ผ่านมาเนี่ย พี่มัวแต่กลัวความจน จนไม่กล้าพูดคำว่ารักให้เคียรู้ จนตอนนี้ พี่แทบจะเสียทั้งชีวิตของตัวเอง แล้วก็เสียเคียไป
พี่ชา เคลียร์ขอเถอะค่ะ ตอนนี้พี่กำลังทำผิด ต่อคนที่มีบุญคุณกับพี่อยู่นะคะ
ไม่ต้องย้ำหรอกเฮีย พี่ไม่เคยลืมคำว่าบุญคุณ พอๆกับที่พี่ไม่เคยลืมรักเคีย
เคลียร์บอกว่าให้เลิกพูดคำนี้ไงคะ
พี่รักเคียมากนะ พี่รักเคียร์มานาน ได้ยินไหมเคียร์ พี่รักเคียร์คนเดียว พี่ไม่เคยรักคุณลำพร แต่ที่พี่ต้องขายตัวให้กับคุณลำพรเนี่ย ก็เพราะความจน พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆเคียร์
แต่เคียไม่เคยรักพี่ชาค่ะ
พี่ไม่เชื่อ
เคียพูดความจริงค่ะ เคียไม่เคยรักพี่ แล้วเคียก็เกลียดผู้ชายอ่อนแอแบบพี่ เคียเกลียดพี่ ได้ยินไหมคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้องการ